สวัสดีครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาปลุกชีพลูกชายผมนะครับ ก็คือเจ้า T-Max นั่นเองนะครับรถจอดมา สอง เดือนแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่าแบตน่าจะหมดไปแล้วนะครับแบตลูกนี้นะครับที่ใส่อยู่กับรถนะครับ ใช้มาแล้ว สาม ปีนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวลองมาเปิดครับเงียบกริบแบบนี้เลยนะครับ ทำการรื้ออุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเปลี่ยนแบตลูกใหม่เข้าไปนะครับผมนี่ต้องขันน็อตน็อตจะเป็น จุดยึดพื้นฐานนะครับผมถอดทั้งหมดเลยนะครับนี่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับผมแบตที่เราเปลี่ยนลูกใหม่นะครับจะเป็นของ อาร์ อาร์ นะครับเป็นเบอร์สิบสี่นะครับผมอันนี้ ของเดิมนะครับเป็นเบอร์สิบสองนะครับผมสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับในรถนะครับผมตัวขั้วบวกขั้วลบนะครับผมก็เหมือนกันนะครับทั้งสองตัวแต่ว่าแค่เบอร์สิบสี่เนี่ยมีในเรื่องของค่าไฟเยอะกว่านะครับผมเลยเลือกเบอร์สิบสี่มาใส่นะครับอันนี้ประกอบเข้าไปกับรถนะครับผมเดี๋ยวเรามา test สตาร์ทกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่แสงสวรรค์นะครับผมเปิดติดแล้วนะครับเตรียมสตาร์ทนะครับผม เรียบร้อยนะครับสตาร์ทติดแล้วนะก็ โอเคครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนคืนชีพลูกชายเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นที่แบตนะครับแบตหมดนะครับผมก็แบตเดิมใช้มา สาม ปีนะครับผมเดี๋ยวเรามา test รถกันนิดนึงนะเพื่อให้ตัวแบตเตอรี่มีการชาร์จเข้าไปเพิ่มเติมนะครับผมเพราะถ้าเรา สตาร์ทเมื่อกี้แล้วก็จอดไว้ก็มีโอกาสที่คายแบตเพิ่มเติมแน่นอนนะครับใครที่เป็นสายจอดนะครับผมก็ควรถอดขั้วแบตด้วยนะครับ